สบายดีเด้อพี่น้องเบิดสุผู้สุคนนะที่เขามาเบิ่งมาชม
มาพี่เด้อมาพี่เด้อมากิน
เจ็ดโมงเจ็ดโมงเจ็ดเจ็ดนาที
ถอยหลังไปเลย
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเช้านำกัน
หันมา
มื้อนี้ดอกป่นปลานิล ข้นๆเลย
อันนี้นี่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 
ใส่พริกสุก
เอาพัดเอาพัดเอาพัดมามามาแล้วเอามามาก่อนนะ
แตงแล้วก็
นี่เดี๋ยวเอาออกมาดูเลย
มะเขือ
พี่เห็นไหม
ไปไหมฮัมฮะเอื้อดิด พอแล้วมะเขือนะเอาไว้เนียนลูกพอ ไม่ได้กินหรอก อันหนึ่งหมักโม่แน่เลย หนึ่งโม่
มาพี่มาเอานี่
ใส่จานมาเด้อเลย
มามามาพี่นะ
ใส่จานมาเด้อ
มาเอามามาไว้
ไปเบิ่ง
เนี่ยหามะเขือ
นี่พอเบิ่ง <laughs> มันจะควบปันยังอะไรกับบังหามหน่อย มา หามแพงไผ่สิดูหามแพงไผ่ เอาแพงอ้ายนะ โอ้ย แพงไงดอกนะ
เอาแม่ไปสิสิเอาแม่ไป
แพงหลีดนะ
เอาแม่ไป
อันนี้อ่ะ เอามามาไว้ เอามาแตงมาเปิดเลยไหมเอามาแตงมาเปิดเลยเลย อย่างมา ไว้มาเออกินได้หมักแตงนะ
เออหลีดแน่ลูกเออหลีดกินแน่ มา จากควม
อ้ามอ้ามก่อน คนนี้กินไหมนะ
อืมกินยาเลย
จะเอาไป
กินแล้วดอกกิน กิน ได้เลยในโทรศัพท์ไปเด้อไปลุงว่ะ กินไม่ดิ ปะกวง เอาถ้วยมาแล้ว หามาดูมาดู
ไม่เอา
ข้าว
มาเปิดอันไหนมาแตงไหนมามาเปิดอันไหน
จะเอาไป
นี่อันนี้นี่นี่เอออยากตัวนี้เอออยากตัวนี้นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
จะเอาวันไปนอนบ่
มา
เนยเนยก็โทรศัพท์นะ ไม่ทำสิปล่อยสากแป๊ดแล้วบ้าน หยุดแต่ก่อนนะ เป็นเจ็บเลยโทรศัพท์ลายมือติดแบบ อืมกินข้าวโอ้โหเนี่ยมันสีสูงสีใหญ่ กิน เป็นยังไงแล้วยังพันกินพ่อน้องหลีด
ต้องตี
เออกินแล้ว มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อทักทายสบายดี
หามาหาเลย
กินข้าวกินข้าว มันได้เสียบ่นี่ดอก มันเสียอยู่
เป็นอะไรกิน คน
มันใบคิงใส่ใบคิง
เอ้า ทุบแล่นเลย
เลยก่อนเอื่อยนะ
ไปเลย
อืม แพงเขานะ แพงไผแพงไผ
ทางแม่นะ
อืมเอ้ย เขาเอ้ย
มาแพ้กันนะมาแพ้กันนะมาจุ๊บแบบอะไร อืม
แพงไอ้ดอกวันนี้แพงไอ้ดอก
แพง ไปแพงนะ ไปคิดก่อน อืมแพงโอ้ย
แพงเลยแพงเลยค่ะ แพงเลยแพงเลย
นะซะดีหน่อยพ่อใหญ่เนี่ย
น้ำเย็นญี่ปุ่นพอ
บอกให้ดีด้วยนะมันใบรอไปแจก
เอาบีบให้ไปไง
น้อง
กินก่อนแล้วพอลงดิ
เออ รู้เขาใส่ท่อมันที่ตั้มมันใช้ ท่อระบายอย่างเดียวมันเต็มไว้ที่
อืม
ถอกนั่นลง
อืม
ห้ามแก
อันใช้ไว้ท้องท้องน่ะถอกโอ้ช่องโอมันก็
โอ้ยห้ามแกด้วยแบบอยาก
ลงหมด อันนี้ช่วยถอกน้ำได้ใช้น้ำไหล
นี่เฮ็ดอะไรแบบ มันเปลี่ยนบ่ได้บ่
จ่อท่ออากาศจะอีกปอกซ้ำนะกันเลย ไอ้ท่อนี้หน่อยนี่เด้เดี๋ยวไปลงในขามัน
แพ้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 
ก็
อืม
ถอกลงไว้กูกัน
มันบ่อืมมองครับอ่ะ
ใช่ขอต่อมันต่ำเนี่ยนะใช่ ขอชุด
อืม
มันเลยนำเขามาอ้างแล้วมันบ่ลงที่บัด
มันความเก่าแล้ว มาเร็วมาเร็ว
เออ อันนี้น่ะ
หอมแก้มมือแล้วหอมแก้มมือแล้ว
เมื่อคืนนี้เขาฟัน
หอมแก้มเด้อ
เอาอะไร
หอมแก้มแม่แล้วหอมแก้มแม่
อัน เขาฟันเหรอเขาจะเขาเห็นจะไหนในเที่ยงนี่นะ
เอา
จากกับผ้าน่ะพยักอันห้าแต่ทางนี้
อืม
แล้วเจ้าเป็นคนข้ามรถแล้วว่าเขาเรียกเขาป่าเลยอันแล้วเขาว่า อันอามาอามาสิครับเขาครับไปแล้วเขาก็ให้เขาเห็นคนน้อยๆเตี้ยๆเล่นแล้วเขาก็อุ้ยไม่น่า คนน้อยเขา
บ่มี ติ๊กติ๊กไปครับก่อน เฮ้ยไปเปิดประตูแล้วจ้าแลน เอ๊ะ ตาโถ คือได้รับข่าวดีแต่เช้าแท้ไปฮะ
ดูเข้าอยู่เหรอ จับแลกเวียด
ครับไปแลกเวียดปุมีวะ เอาคือมาเที่ยงพี่ก็ได้ปุมี ตาโถอ่ะยับมาเฮา กำลังกินข้าวกินแต่เช้าได้
บริไปตลาดบ่
ไปมาแล้วปู ไปมาแล้วไปมาแล้ว ปาโถ เอามาขายบ่นี่
อายา เอาผักเอาไปกินกับป่น
อืมกำลังกินข้าวปูมีมาส่งผักพี่น้อง
อันนี้ของอ่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อให้แล้ว
อ่า
ของพี่สุเนาะ
โอ้ยค่ะ
พี่สุหรือว่าป้าสุนั่นเอง
อืมขอบคุณหลายๆเด้อป้าเด้อขอบคุณหลายๆที่ซื้อผักให้ครอบครัวเนาะ
อ่า ตอนแรกว่าสิไปลงตลาดก็เลยบ่ได้ไปลงหัวตลาดซ้ำ
ไปไปฮับลูกไปฮับ ไปฮับไปฮับ โอ้ขอบคุณหลายๆเด้อป้าชูเด้อขอให้อยู่ดีมีแฮง
มักเล่น เพิ่นบอกว่า ตอนแรกเพิ่นบอกว่าเอาไปแบ่งอันบ้านบ่าวดาวครึ่งหนึ่ง
โดย
และครึ่งหนึ่งนะเอาลงวัด
โอ้
ลงวัดมันบ่ได้มีอัน
ปูมีผู้เฮ็ด
บ่ได้มีคนเฮ็ด
เพราะฉะนั้นก็ว่า
อยู่บ้านเฮาน่ะบ่ได้มีคนเฮ็ดบ่ได้มีโรงโรงอาหารน่ะ
แม่นแม่น
เนาะ มันบ่ได้มีคนเฮ็ดมีแต่คนนั่นเขาเจ้าทำเอาไปถวาย
เนาะ แม่น
เอาไปถวายเพลเอาไปถวายจังหันจังซี่น่ะ
อืมแม่นเบิดบ่นี่ปู่
เนาะแม่นเบิด
เพราะฉะนั้นเฮาเองเนาะเป็นผู้เฮ็ดลงไปวัด
ไอ้ เออ ก็คืออันถ้าลงไปวัดก็คือเฮ็ดลงไปวัดเออ
แม่น
ไอ้ดอกกะหล่ำปลูกเอง
อืม
พัดลงไปพัดหรือว่าลวกก็ได้แล้วแต่เนาะพัดใส่หมูใส่หยังไง
อ่า โดย มีมีหมู
เออหรือว่าเฮาสิลวกก็ได้ลวกเจียวปลาแดกก็ได้
พอกินกับแจ่วเนาะ
ได้เบิดสิลวกสิหนึ่งสิพัด
อ่าโถ
ดอกกะหล่ำนะสิบสี่ถุงว่าสิไปลงตลาดเพิ่นเลยเหมาเบิดเนาะ
เอาเบิดเลย
มะเขือเทศสามถุง
ใส่ตำบักหุ่งเนาะ
มักถั่วสองกำ
ผักบางแง่ก็มีบาทนี่ป๊า
มี
ดโถกำลังตามหาผักบางแง่พี่น้องไว้ใส่แกงหน่อไม้
เขาเจ้า เขาเจ้ากินกับตำมักถั่วก็แซ่บได้
บ่
อือผักมันเงี้ยนั่น
อืมเดี๋ยวสิลองตำกินกับบักถั่วเบิ่ง
มันหอมได้กับแกงหน่อไม้แซ่บ
โดย อืม
มักถั่วสองกำ
โดย
ผักอันนี้ก็สี่อันนี้ก็สี่เป็นแปดกำกำละสิบบาทมักถั่วกำละสิบบาทท่านผู้ชม
มีผักหอมป้อมน้ำบ่นี่
มี
โอ้พอดีเลยใส่ปนใส่แจ่ว
นี่ ผักอันนี้เป็นมันเป็นผักบัวเลยอ่ะ
อืม
คันอาจจะบ่กินบ่ใส่กัน
ตัด
ตัดเออแล้วก็
ไปปลูกต่อ
ไปเน็บใส่ในคันพาย
อืม
ปลูกนะงามพอมันหนาฝนต้องปลูกสูงๆคันพายนะ
อืมอืม
สะสะปลูก
แม่นแหละ
ถั่วกำละสิบบาท
อืม
มีผัก
ขอบคุณครับก่อน
ผักมาแงะเนี่ยสี่กำผักอันนี้ก็สี่
ขอบคุณหลายๆเด้อป้าเด้อ
ขอบคุณพี่สุหลายๆขอบคุณพี่สุมาก
ขอบคุณมากๆครับ
ๆสิเฮ็ดหยังลงไปถวายฮะ
เฮ็ดจั่งใดผัดใส่หมูเนาะ
บ่
ผัดใส่หมูเพิ่นยังได้บักถั่ว
พัด พัดกับสิพัดหลายมื้ออยู่
ผัดแล้วก็นึ่งน้ำ
เออหนึ่ง
เป็นตอนเช้า
เวลาเฮาแกงพวกแกงอ้อมแกงอิหยังก็ได้แกง
ใส่เนาะ
หมูแกงก็ใส่ได้คือกัน
ดูดูดู
หนึ่งส่วนใหญ่บ้านเฮาหนึ่งกิน
จัดไปพี่น้องเอ้ย หนึ่งไปทำบุญน้ำแล้วก็ไปกินน้ำเนาะ
กินกับป่นกับแจ่ว ถามว่าจักมือจังสิเบิดบ่ได้หน่อยพัดเทื่อนึงก็ถุงหนึ่งก็เหลือแล้ว
เช้า กับกันหนึ่งใส่กับแจวน้ำเนาะ เฮ็ดได้อยู่ดอกทั้งหนึ่งทั้งอันแกงก็ได้
ผัดใส่กุ้งก็ได้
อืม
ผัดใส่หมูแล้วแต่
แต่มีกุ้งก็ผัดใส่กุ้งเนาะ มีหมูใส่หมู ถั่วมึงดู มา
ถั่ว
ล้างเลย นี่
ปลูกเองท่านผู้ชม ผักก็ปลูกเอง
ของเฮาน่ะกำลัง น่ะปลูกอยู่ได้ของเฮานะถั่วหาบ่ทันเป็นดอกหาแต่เทนจอดอก อลิศไปล้างให้นะอลิศ นี่เอามาให้น้อง กินข้าวแล้วตัวแล้วกินสวย
ยัง ว่าสิไปอันสวรรค์เขาโอ้โหเขาไปหรือยัง
อืม
อันนี้เมื่อบ้านแต่เช้าคุณ
โดยโดย ขอบคุณครับ
หมากน้ำเต้านะก็มีอยู่มื้อเช้าว่าสิไปเก็บเพราะว่าเขาเก็บไปลงตลาดก่อนบ่ได้บอกไว้
อยากอยู่เฮานะ
เออแม่น้องเมยเก็บไปลงตลาดหมากน้ำเต้าก็พอได้เก็บอยู่
อืม
เป็นแต่บ่หลายดอกแต่ว่าก็
แม่น
ได้เก็บ
ขอบใจผู้มาส่งน้ำเด้อ
เมื่อแล้วพี่น้องเพราะว่าเขาสิพาไปสวรรค์พอพาซุม
ป้าเนาะ
น้องเทนไปต่อบัตรเดี๋ยวนี้
แม่นแม่น
อืม เมื่อกันเด้อ
ขอบใจเด้อ
เมื่อกันเด้อ
ใจเด้อปูเด้อ
อืม
กำลังตื่นผมบ่ทันช่วงบันได
บ้านล่างหน้าติ
ว่า
บ่หืม
ล้างแล้ววะลูก กินอย่างเดียวบ่
เมื่อก่อน
ใจหลาย อันเด้อบ๊ายบาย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 ปู บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เร็วๆ
ดูโอ้ยได้พักปักกันนั่นแหละ แต่กัน
เอา
จักสิหายังลงแต่ละมือเฮานะเกิบหาย
แม่มาแล้วเกิบแล้วบ่
เกิบหายท่านผู้ชม ไปหาเกิบให้ปูเลย
ฮะ โอน
พุ่นอยู่กล่อง
มาหน่อยนั่นล่ะ
เชเชเช
เบิ้ง
โอ้ย บ่ได้บาง บางเกิบกับบ่รักบางเกิบจังรัก บ่ได้กัดติ
อันนี้ซื้อมาคู่ละสามร้อยเพิ่นนี่
<laughs> มาเนี่ยก็ได้ มาตัวน้อยๆนี่ไปจักเลย
เออมาหน่อยแล้ว
มันกำลังคันแขวมันเนาะ เจ
เอามาเจอพระให้ไป
๊ บ่ ตามไปเอาหอดกกบกหัว
รีบ
มามาเดี๋ยวไหม
ก็บอกว่า
อืม
ไปเอานะพวก
ชุมเจ้าเนยหยุดเล่นเกมก่อนลูก เอาเดี๋ยวเอาเข้าตู้เย็นไว้ก่อนนี่ตู้เย็นในเฮือนเด้อ เอาถุงเย็นเอาเขาไปนั่งถุงหนึง อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวข้าวพอแล้วนะซ่าบอกเล่นนะ เอาบอกเล่นเอาเขาไว้ท้องก็ได้
อันนั้นเขาเบิดได้ไหมนะ
บ่เอาไว้กินน้ำ เอาอย่างน้ำตอนเที่ยง อ่ะ พอเหลือเอาไว้ เอาตู้นี่พอตู้เย็นมีสองตู้ ขอบคุณป้าสู้อีกครั้งหนึ่งเนาะที่อุดหนุนซื้อผัก อนุโมทนาสาธุทำบุญกะ ขอให้บุญค้ำนำสู้เด้ออยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุขคนเนาะ พบกันคลิปหน้าป้าลุงสบายดี